ชาวราศีกุมภ์ครับ กับดวงดีๆฮะครึ่งเดือนหลังนะฮะสิบหกถึงสามสิบเอ็ดนะครับเดือนกรกฎาคม จังหวะดาวมันเด่นนะครับในมุมของการทำงานพิเศษหรือว่ามีจ็อบพิเศษนะครับมีงานนอกงานงอก ถือว่าเป็นงานที่สร้างชื่อนะ และงานที่สามารถทำให้เราต่อยอดในงานต่างๆได้อีกนะฮะคือมันเป็นงานเชิงรุกนะฮะหรือว่างานเป็นเชิงบวกนะครับคือทำและผลงานดี มุมดาวมีการติดต่อเจรจาต่อรองการพูดคุยเรื่องสำคัญสำคัญ มุมดาวมีการแก้ปัญหาเรื่องสำคัญสำเร็จ มุมดาวมีผู้ใหญ่เมตตาช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหา นี่ผมนึกถึงอย่างให้ว่าเผื่อเพื่อนๆมี ใครนะครับที่เดือดร้อนนะฮะต้องบอกว่ามันมีดวงที่จะมีคนมาช่วยนะครับการแก้ปัญหาสำคัญสำคัญอะไรก็ตามผมดูว่ามันมีคนช่วยเหลือนะครับเผื่อเพื่อนๆจำเป็นต้องหาคนช่วยหาคนแก้หรือหาคนทำอะไรก็ตามก็ถือว่าจังหวะดาวมันดีนะครับ มีดวงเกี่ยวพันกับเรื่องของ ค่าใช้จ่ายนะครับผมต้องบอกว่าค่าใช้จ่าย จุกจิกนะครับค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็นค่าใช้จ่ายที่ไม่เรียกว่าเราไม่ได้คาดคิดเลยนะฮะอ่า บางที มันมีคอของข้าวของทุกอย่างข้าวของที่ใช้พังเสียหายแตกหักร้าวเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์สัญญาณอุปกรณ์มือถือเรื่องต่างๆนะครับนี่ครับมันมีเรื่องราวแบบนี้ครับมันก็จะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เราคาดการณ์ไม่ได้นะครับก็เตรียมตัวนิดนึงว่าถ้าเป็นไปได้ครับช่วงนี้ระวัง safe safe เรื่องของเงินทองแล้วก็ข้อดีคือมีเงินเข้าข้อดีคือยังพอมีคนช่วยเหลือข้อดีคือมีเงินพิเศษข้อดีมีโอกาสได้เงินฟลุกๆแล้วก็ข้อดีถ้ามีเรื่องเดือดร้อนไม่สบายใจจะมีคนช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาให้ได้ด้วยนะฮะ ดังนั้นนะครับ ก็เลยบอกว่าโอเคถึงรายจ่ายจะเยอะรายจ่ายมาในทุกรูปแบบแต่ช่องทางการเงินหรือเงินเข้าหรือหมุนเงินได้ หรือได้ช็อปได้ช็อปได้ซื้อของถูกใจหรือมีโอกาสได้เงินพิเศษตัวนี้ก็มีเข้ามาด้วยนะครับฉะนั้น มันก็เรียกว่าเงินหมุนเนาะเข้าแล้วก็ออกเข้าปุ๊บออกปั๊บนะฮะ โอเคครับวกมาดูเรื่องของงานนิดนึงฮะช่วงนี้ถ้าเพื่อนๆคาดหวังเรื่องงานนะฮะ จะคุยจะเคลียร์จะจัดการจะทำอะไรที่สำคัญสำคัญ สามารถทำแล้วเคลียร์แล้วก็จบได้นะครับแต่ผมมองว่า มันน่าจะเป็นช่วงครึ่งเดือนหลังที่ เดินทางนะครับระยะสั้นใครที่มีโอกาสเดินทางก็จะมีการเดินทางระยะสั้น แล้วก็การเจรจานะครับมันก็จะมีโอกาสที่จะพูดคุยเรื่องสำคัญสำคัญนะครับหรือว่ามีการติดต่องานงานทำอะไรหลากหลายอย่างคนเดือดร้อนขอให้เราช่วยและเราก็มีปัญหาจุกจิกที่ต้องแก้ของตัวเองเรื่องของงานส่วนตัวก็มีด้วยแปลว่าช่วงนี้ครับมือเป็นทศกัณฐ์นะฮะ หยิบจับหยับขยับขยายทำอะไรได้หลายอย่างแต่ผลลัพธ์ผลงานก็ยังถือว่าน่าพอใจนะครับดวงชะตาเกี่ยวข้องกับเรื่องของ เรียกว่าสุขภาพร่างกายนะฮะช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของป่วยไม่สบายว่าไปฮะสัปดาห์เรียกว่าช่วงครึ่งเดือนหลังเป็นสัปดาห์ที่หรือแต่ละสัปดาห์นะฮะ มีดวงป่วยนะครับ บางสัปดาห์จะป่วยอีกสัปดาห์นึง ก็ก็แก๊กๆก็คือไม่ค่อยสบายตัวนะครับฉะนั้นแปลว่าครึ่งเดือนหลังต้องดูแลร่างกายเป็นพิเศษนะฮะมันจะเรารู้ดวงล่วงหน้าเพื่อป้องกันนะฮะไม่ได้รู้ให้มันเป็นตามนั้น รู้เพื่อป้องกันแก้ไขนะฮะแล้วก็ประการต่อมามุมดาวเกี่ยวพันถ้าเป็นไม่ได้นะฮะ ช่วงนี้ท่านในวัยสวระวังโรคประจำตัวครับใครเป็นเบาหวานความดันไมเกรน คอเลสเตอรอลอะไรก็ตามครับช่วงนี้มันจะมีอาการหรือสุขภาพที่ มันกลับมาอีกครั้งได้ฮะแต่ว่ามันมักจะเป็น โรคที่รำคาญใจครับไม่ใช่แบบโรคร้ายนะฮะโรคที่รำคาญใจบางคน มักจะภูมิแพ้อ่า พอป่วยทีไรเป็นภูมิแพ้ทุกทีเนี่ยมันก็จะภูมิแพ้มาหรือป่วยทีไรความดันทุกทีก็จะเป็นความดันนะฮะก็ต้องระมัดระวังนะครับ มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของ สุขภาพร่างกาย ของบุพการีหรือว่าคนใกล้ตัวป่วยด้วยนะครับฉะนั้น ระวังใครสักคนหนึ่งป่วยแล้วมันไปติดเชื้อ กับคนใกล้ตัวได้นะครับโอเคฮะต่อมาเรื่องความรักนะฮะคนโสดช่วงนี้เสน่ห์แรงครับคุยกับใครโอ้โหไปเลยนะฮะคือมีคนชอบนะฮะคุยแล้วมีคนสบายใจ คุยแล้วสุขใจนะครับนี่เนี่ยแจ๋วเลยนะฮะฉะนั้นเรื่องของคนโสดชอบใครให้คุยใกล้ชิดสนิทนัดว่ากันไปนะครับ แล้วก็คนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะฮะดาวความรักในช่วงนี้ดวงแฟนเสริมดวงเราพอจะพึ่งพาอาศัย พอจะวานให้ช่วยพอจะมีกิจกรรมทำอะไรด้วยกันแล้วมีความสุขเป็นพิเศษนะฮะก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีนะครับมุมดาวระยะนี้สิ่งที่เตือนช่วงนี้คือ ระวังเรื่องคนผิดนัดผิดสัญญาผิดคำพูดผิดวาจาอันนี้ต้องระวังแล้วก็ที่สองคือช่วงนี้ บางทีทำงานอยู่แล้วโดนชะลอนะฮะอันนี้ก็เตรียมความพร้อมไว้นะครับว่าเออทำทำอยู่อยู่มีการเบรกนะครับก็อย่าไปซีเรียสเครียดนะฮะ แล้วก็ ก็ทำตามหน้างานนั้นไปนะครับ แล้วก็ท่านที่อยู่ต่างประเทศครับจังหวะดาวเด่นนะครับมีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจเดี๋ยวมีเรื่องเคลียร์ได้ ช่วงนี้มีงานพิเศษแน่ๆผู้ใหญ่เมตตามีงานใหม่ๆเข้ามาถูกใช้ไว้วานให้ทำงานบางอย่างเพิ่มเติมเป็นพิเศษนี่คือจุดเด่นที่เราจะพบเจอนะครับมุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของเลขมงคลครับมีตรงนี้ห้าสามแปดสองนะครับเลขที่เป็นตัวโฉลกเลขหนึ่ง สีครับมีสีขาวนะฮะมีสีเหลืองนะครับมีสีส้มนะครับแล้วก็มีสีน้ำเงินสีที่เลี่ยงคือสีแดง วันที่ดีครับมีวัน อาทิตย์นะฮะวันพุธแล้วก็วันพฤหัสนะฮะวันที่ติดขัดคือวันอังคารครับ แล้วก็ต่อมามุมดาวเกี่ยวกับการทำบุญนะฮะทำบุญเกี่ยวกับคนชรา คนแล้วก็คนพิการทำบุญเกี่ยวกับเด็กทำบุญเกี่ยวกับการช่วยเหลือชีวิตคนและสัตว์จะดีมากๆนะครับ เรื่องของการเรียนการสอนการสอบการแข่งขันระวังจะเจอคำสั่งด่วนนะฮะ เจอรายงานด่วนเจอ การเรียกสอบด่วนนะฮะสอบย่อยอะไรเงี้ยหรือว่าเจอทำการบ้านทำรายงานแบบด่วนนะครับหรือว่าลืมนะฮะฉะนั้นช่วงนี้พยายามได้รับคำสั่งอะไรมารีบเร่งรีบเคลียร์รีบจัดการให้ไวนะครับ ข้อดีอย่างคือเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมีโอกาสได้เงินพิเศษมีโอกาสได้รายรับที่คาดไม่ถึงมีโอกาสได้เงินหรือทรัพย์สินที่ฟลุกๆนะฮะเออเพราะว่ามันมีความฟลุกเข้ามาเกิดขึ้นนะครับก็โอเคทำให้ชื่นใจได้นะฮะเนาะต่อมาเรื่องของ จะเรียกว่าบุพการีฮะอย่างที่บอกระวังท่านป่วยไข้ไม่สบายแต่ผู้ใหญ่ช่วยเหลือได้นะฮะเผื่อมีเรื่องอะไรก็ตามผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาให้ได้ คนในบ้านคนในครอบครัวสามารถช่วยหรือว่าคนที่เคยช่วยเหลือเรามาก่อน ก็จะสามารถกลับมาช่วยเหลือเราได้นะครับ ดาวอังคารสัมพันธ์กับดาวราหูนะฮะระวังคนที่มีคู่มีแฟนแล้วเข้ามาฉะนั้นถ้าต้องเตือนก็ต้องระวังเรื่องนี้เป็นพิเศษครับช่วงนี้อารมณ์ขึ้นลงแรง ฉะนั้นระวังเรื่องอารมณ์นะฮะอารมณ์ขึ้นลงแรงตาขวางฉะนั้นระวังการทะเลาะเบาะแว้งด้วยเรื่องมันเป็นเรื่อง แต่อย่างที่บอกว่าข้อดีคืองานเด่นนะฮะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามานะครับคนช่วยเหลือมีนะฮะอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ค่าใช้จ่ายจะสูงนะฮะหรือแตกหักร้าวพังก็เตรียม แล้วก็ ใช้อะไรก็ต้องระมัดระวังคือเตรียมการซ่อมหรือซื้อใหม่มีของบางอย่างแน่ๆนะฮะ แล้วก็ดาวเกี่ยวกับก็เรียกความเฮงมีมีอะไรโอกาสได้อะไรฟลุกๆเข้ามานะครับโอเคครับขอให้โชคดีครับดวงครึ่งหลังดูดีนะครับดูทรงดีขึ้นกว่าเดิมนะครับเป็นกำลังใจนะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ